โชคดีนะคะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีของพี่ๆทุกคนค่ะ Bon courage
ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆ โชคดี มีชัย มีเงิน มีทอง รวยๆค่ะ
ก็ขอ félicitations แสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ขอให้ชีวิตพี่นะคะสิบ สิบ สิบปังปุริเยแบบตลอดทั้งปีตลอดทั้งชาติเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ได้งานไวๆนะคะ โชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะพับพึ่งนะคะก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะคะได้หน้าที่การงานที่ดีเจอสังคมที่ดีนะคะและที่สำคัญขอให้มีคนข้างกายที่ดีนะคะบ๊ายบาย
ยินดีกับพี่ๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรในอนาคตขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
แม็กกี้ปีสามนะก็ขอให้พี่ๆทุกคนจบไปมีหน้าที่การงานที่ดีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเยอะๆเยอะๆมากๆเลยแล้วก็ขอให้มีความสุขสมหวังกับทุกสิ่งที่เราตั้งใจไว้ขอให้ตั้งเป้าหมายอะไรก็ทำให้ได้ด้วยนะทำให้ได้ด้วยนะทำให้ได้ด้วย <laughs> ดูเป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าลืมกลับมาหาน้องๆแล้วก็อาจารย์ที่บางแสนด้วยนะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน อันดับแรกก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าปรบมือค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ เรียนจบแล้ว อยากบอกว่าพี่ๆเก่งมากค่ะ ยอดเยี่ยมดีเลิศมหัศจรรย์อันดับหนึ่งค่ะ ก็ขอให้ชีวิตพี่ๆต่อจากนี้ราบรื่นแบบลื่นปื๊ดค่ะ ขอให้ทำงานไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ปวดหลังค่ะ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอให้พี่ๆโชคลาภเอ้ย โชคช่วย เอ้ย โชคดี เอ้ย ถูกแล้ว บ๊ายบายค่ะ โชคดีนะคะ
ยินดีสำหรับการเรียนจบนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
ยินดีกับพี่ปีสี่ทุกคนด้วยนะคะที่จบการศึกษา ก็ step ต่อไปของชีวิตคือการทำงาน ก็ขอให้การทำงานราบรื่น หน้าที่การงานดี การเงินดี สุขีเปี้ยง
ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จและมีความสุขในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นที่ไหน พบเจอแต่สิ่งดีๆ และได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำค่ะ
Félicitations กับพี่ๆปีสี่ด้วยนะคะ พี่ๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะที่มาถึงจุดนี้ได้ อย่าลืมขอบคุณตัวเองกันด้วยนะที่พาตัวเองมาได้ แล้วก็ขอให้หลังจากนี้พี่ๆทุกคนได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการและสนุกกับมันนะคะ
Bonjour ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆปีสี่ทุกคนนะครับที่ใกล้จะสำเร็จการศึกษากันแล้วเนาะเอิร์ธก็ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนมีงานการที่ดีทำประสบความสำเร็จในชีวิตได้ทำตามความฝันที่ตัวเองตั้งไว้ ในช่วงปีที่ผ่านมามันก็เพราะโควิดทำให้หลายๆคนต้องเจอแบบเหตุการณ์ลำบากอะเนาะแล้วอย่างพี่ๆก็แบบโดนเลื่อนฝึกงานมั่งเนื้อหาการเรียนมั่งหรือแบบบางคนฝึกงานก็อยู่ในที่ที่มันเสี่ยงโควิดด้วยอะไรอย่างงี้ซึ่งพวกพี่ก็สตรองกันมากเลยที่ผ่านกันมาได้ เอิร์ธยังคิดเลยว่าแบบถ้าปีเอิร์ธแล้วแบบมันเจออะไรอย่างงี้บ้างเอิร์ธจะผ่านมาได้เหรอวะ แล้วก็แบบเสียดายมากเลยอะที่แบบปีนี้ไม่ได้เจอพวกพี่หลายๆคนพร้อมกันไม่ได้ทำกิจกรรมเอกด้วยกันจะมีก็แบบว่าบางคนที่เจอกันแบบต้นปีการศึกษาอย่างงี้หรือแบบบางที่ที่แบบเจอในแบบเวลาพี่ๆว่างอะไรกันอย่างงี้ แบบถ้าเป็นไปได้ก็แบบอยากเจอทุกคนมากกว่านี้มากเลย ซึ่งในอนาคตก็หวังว่าเราอาจจะได้เจอกันในแบบการทำงานสักที่หรือแบบว่าได้กลับมาเจอกันที่มออะไรอย่างงี้ในกิจกรรมแบบมาหารุ่นน้องครับผมแล้วในท้ายที่สุดนี้เอิร์ธก็ขอให้ชีวิตหลังจบมหาลัยของพี่ๆทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ
Bonjour à tous สวัสดีครับ ผมนายอิทธิวัฒน์แซ่โงนะครับ หรือว่าบีชนั่นเอง ก็ขอสวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ในงานไบเนี่ยปีนี้ผมไม่สะดวกในการเข้าร่วมนะครับ แต่ผมก็ขอ อวยพรให้พี่ปีสี่ที่จบไปนะครับ ขอให้พี่ๆ นั้นได้งานที่ตัวเองชอบนะครับ แล้วก็สมหวังทุกประการนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆ นะครับ Peace out.
อ่าสวัสดีครับพี่ปีสี่ทุกคนครับ <laughs> ผม ขอให้พวกพี่เอ่อมีความสุขทุกๆช่วงเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเรียนอยู่ในมหาลัยหรือว่าตอนจบไปแล้วก็ตามขอให้พวกพี่พบเจอแต่ความสุขนะครับ แล้วก็ ผมอยากอวยพรให้พี่ได้ มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับได้รับวัคซีนกันทุกๆคนทั่วหน้า นะครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณที่พวกพี่ช่วยสอน การบ้านผมหรือว่าจะช่วยฝึกงานผม ช่วยสอนงานหรือว่าช่วยหาข้อมูลกับการฝึกงานในอนาคตอันใกล้ของผมนะครับผมขอขอบคุณจริงๆครับ อ่าทางนี้ก็ ขอให้พวกพี่ enjoy กับงาน ไบเนี่ยนะครับที่จัดขึ้นให้พวกพี่โดยเฉพาะเลยครับขอบคุณครับผม
Congratulations พี่ๆปีสี่ทุกคนนะครับ เย้ ในที่สุดก็เรียนมหาลัยจบไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จในชีวิตก้าวหนึ่งแล้วนะครับ ที่พี่ๆสามารถเรียนมหาลัยจบกันได้ด้วยดีนะครับ เอ่อ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดี มีเงินเดือนเยอะๆ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้บรรลุเป้าหมายที่พี่ๆตั้งใจนะครับ ขอให้พี่ๆมีความสุขกับการทำงานมากๆ เอ่อ ขอให้มีเจ้านายที่ดี เจอเจ้านายที่ดี เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เจอแต่คนดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้พี่มีความสุขแล้วก็มี passion กับการทำงานมากๆเลย เอ่อ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่คอยดูแลพวกเรามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเรียน หรือเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ขอบคุณพี่ๆในสายรหัส พี่ๆที่เคยทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ที่คอยเอ็นดูน็อตหรือคอยเอ็นดูเพื่อนๆหลายๆคนมาตลอดเลย เอ่อ แต่เสียดายมากๆเลยที่ครั้งเนี้ยไบเนียเราไม่ได้มาเจอกันเลย เอาจริงๆเราไม่ได้เจอกันเลยตลอดเวลาปี สองห้าหกสาม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้เจอกันเลยที่มหาลัย เพราะว่าพี่ๆก็ติดไปฝึกงานกันใช่ไหมครับ ก็น่าเสียดายมากๆที่ไบเนียปีนี้เราก็ไม่ได้มาเจอกันตัวเป็นๆอีก ก็หวังว่าถ้ามีโอกาสเราจะได้เจอกันอีกนะครับ ก็ congratulations นะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีพี่ๆปีสี่ทุกคนนะคะ น้องฝ้ายตัวแทนจากปีสองค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนในเทอมนี้ที่ผ่านอุปสรรคมากมายมาได้ ไม่ว่าจะเป็นการไปฝึกงานหรือว่าทำเล่มวิจัย หรือการเตรียม present ในรอบต่างๆ พี่ๆก็ทำสุดความสามารถกันมากเลยค่ะ ขอให้พี่ๆเอ่อมีความสุขในการออกไปใช้ชีวิตในการทำงาน เจอสังคมใหม่ๆ ไม่ว่าพี่ๆจะเจออะไรก็ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ไม่ว่าการทำงานจะเจอเรื่องที่ทำให้รู้สึกท้อหรือว่ามีสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเราหรือว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ ก็ขอให้พี่ๆตัดสินใจว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยมันคือตรงไหนหรือว่ามันคืออะไร ขอให้พี่ๆเลือกงานให้ตรงกับความต้องการของตัวเองนะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมน้องๆแล้วก็อาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ กลับมาหากันบ้างนะ ช่วยเดวิฟค่ะ คิดถึงพี่ๆทุกคนเลย
สวัสดีค่ะ โดเองนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยโดขอแสดงความยินดีกับพี่ๆปีสี่ทุกคนนะคะ ที่ได้สำเร็จการศึกษาใน part ของชีวิตนักศึกษาในปีนี้นะคะ ก็ part ต่อไปนะคะจะเป็น part ของชีวิตการทำงานแล้ว โดขอให้พี่ๆเนี่ยได้งานตามที่ตัวเองคาดหวัง แล้วก็มีความสุขกับการทำงานที่ตัวเองเลือก แล้วก็ขอให้ไม่ปวดหลังนะคะ ค่ะที่สำคัญเลยก็คือโดต้องขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาคอยให้คำปรึกษาโดยตลอด แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่น่าเสียดายที่เราไม่ได้เจอกันเลยนะคะ ก็ ถ้ามีโอกาสโดหวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะพี่ๆขอให้พี่ๆมีความสุขมากๆค่ะ Congratulations ค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับนายนะคะก็ขอให้พี่ๆประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆเรื่องเลยค่ะ Bon courage
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ หนูขอให้พี่ๆทุกคนที่จบออกไปแล้ว ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา ถ้ามีโอกาสก็ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีค่ะ
ก็ขอให้พี่ๆโชคดีนะคะกับการทำงานแล้วก็ขอให้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีสังคมที่ดีค่ะแล้วก็ขอให้รวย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 ค่ะ
โชคดีนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
พี่ทุกคนโชคดีได้งานที่ชอบกันนะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ได้งานดีๆ มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพ ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่เลือก แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ขอให้พี่ๆมีความสุขมากๆนะคะ
ขอให้พี่ๆมีความสุขมากนะ
ขอให้พี่ๆโชคดีนะคะ